สวัสดีครับ วันนี้เราเดินทางมาถึงบทที่ 9 แล้วนะครับ บทที่ 9 เป็นการวิเคราะห์แบบจำลอง Raster นะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับผม มาดูแบบ Elevation Point กันนะครับ เริ่มต้นจากดึงข้อมูลออกมาก่อนนะครับ มาที่ Landfill นะครับผม เอาข้อมูลชน Elevation นะครับ ออกมา แล้วก็อีกข้อมูลก็คือชนโปรนะครับ ออกมานะครับ หลังจากนั้นนะครับผมมา Arc Toolbox นะครับผม มาที่คำสั่ง Spatial Analysis นะครับผม Tool นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ Interpolation นะครับผม เลือกที่ IDW นะครับผม ก็จะปรากฏหน้าต่างอย่างนี้ออกมานะครับ ในช่อง Input Point Feature นะครับผม ให้เราเลือกชน Elevation นะครับผม ช่องที่ 2 นะครับ เลือกช่องที่ 2 ที่ ELE นะครับผม ช่องที่ 3 Output ของเรา เราก็จะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาโฟลเดอร์หนึ่งนะครับผม ตั้งชื่อโฟลเดอร์ขึ้นมา ตั้งชื่อโฟลเดอร์ว่า dam แล้วกันนะครับ หลังจากนั้นทำการเซฟนะครับ หลังจากนั้นนะครับ output cell size เราใส่ค่า 40 ลงไปครับ หลังจากนั้นมาตั้งค่าที่ตัวนี้นะครับ เลือกไปที่ processing extent นะครับผม แก้ไขช่องตรงนี้เป็น same as layer ชนโปรนะครับ แล้วก็ Raster Analysis เราใช้เป็นในช่องนี้เราใช้เป็นชนโปรเหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นกดโอเคครับ แล้วก็กดโอเคอีกทีครับ รอประมวลผลแป๊บหนึ่ง เครื่องประมวลผลนะครับ ก็จะขึ้นตรงนี้นะครับผม จากนั้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับมาที่ Arc Toolbox แล้วก็มาที่ ตัวนี้นะครับ Surface แล้วก็เลือกที่ Slope นะครับผม ก็จะปรากฏหน้าต่างอย่างนี้ขึ้นมานะครับ ในช่องแรกเราใส่ Dam นะครับผม ช่อง Output Raster นะครับ เราก็ทำการบันทึกจะขอใช้ชื่อว่า SLE แล้วกันนะครับผม แล้วก็ทำการเซฟนะครับ หลังจากนั้นกดโอเคนะครับผม เครื่องประมวลผลแป๊บหนึ่งครับ ก็จะขึ้นข้อมูลของเราขึ้นมานะครับผม หลังจากนั้นนะครับมาที่ Arc Toolbox นะครับผม แล้วก็เลือกที่เครื่องมือ 3D Analysis Tool นะครับ แล้วก็มาที่ Raster Reclass นะครับผม แล้วก็เลือกที่ Reclassify นะครับ ก็จะปรากฏหน้าต่างอย่างนี้ขึ้นมานะครับผม ช่องนี้เราเลือก SLE นะครับ หรือ Slope ของเรานั่นเองนะครับ จากนั้นเราไปที่ Classify นะครับผม ปกติเราจะใช้ Manual นะครับ ตรงนี้แต่ต้องการที่จะเปลี่ยนตัวเลขตรงนี้ก่อน เราต้องปรับใช้เป็นตัวอะไรก็ได้นะครับผม ก็เลือกตัวนี้แล้วกัน ปรับตัวเลขเป็นช่องตัวนี้เป็น 4 นะครับ หลังจากนั้นปรับไปเป็น Manual เหมือนเดิมนะครับ ส่วนค่า Break Value นะครับ จะเป็นค่าถ่วงน้ำหนักของตัวแปรนะครับ ความลาดชันด้วยกัน 4 ระดับนะครับผม ตรงนี้เราจะใส่นะครับ 5 15 แล้วก็ 30 นะครับ ถ้าถามว่าค่าตัวนี้มาจากไหน 5 15 30 มาจากไหนนะครับ ค่าเหล่านี้คือ ค่าคะแนนและค่าถ่วงน้ำหนักของแต่ละตัวแปรนะครับผม ที่กำหนดไว้นะครับผม หลังจากนั้นก็กดโอเคนะครับ 0 ถึง 5 จะมีค่าคะแนนเท่ากับ 3 นะครับ ส่วน 5 ถึง 15 จะมีค่าคะแนนเท่ากับ 2 15 ถึง 30 จะมีค่าคะแนนเท่ากับ 1 นะครับ ส่วน 30 ขึ้นไปจะมีค่าคะแนนเท่ากับ 0 นะครับผม ส่วนต่อมานะครับในช่วง Output Raster นะครับ เราจะไปกำหนดชื่อนะครับผม บันทึกจะขอใช้เป็นชื่อ slope underscore re แล้วกันนะครับ จากนั้น save นะครับ ตัวนี้ตัวเลขผิดนิดนึงนะครับ จากนั้นก็กดโอเคนะครับ รอเครื่องประมวลผลแป๊บหนึ่งครับ เราจะได้ข้อมูล slope ที่ผ่านการ reclassify เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราไปนำไฟล์ข้อมูลที่ชื่อว่าชน geo เข้ามาอีกนะครับ ลักษณะนี้นะครับ เปิดตาราง attribute ของชน geo ขึ้นมานะครับ ไปที่ add field นะครับ ให้ใส่ name เป็น class underscore 1แล้วกันนะครับ field property ในช่องนี้ให้ใส่เป็น 2 นะครับ จากนั้นกดโอเคนะครับ ก็จะได้ field ใหม่ขึ้นมานะครับ ที่อยู่อันสุดท้ายเนี่ยครับ ไปที่ select by attribute นะครับผม เราจะทำการจัดกลุ่มข้อมูลกันนะครับ เลือกไปที่ dist T1 นะครับ จากนั้นกดตัวนี้นะครับ จะขึ้นข้อมูลของที่เราเอาเข้ามานะครับ เราก็จะใช้สูตรนี้นะครับผม กด apply นะครับ ก็จะได้ข้อมูลเป็นแบบนี้นะครับผม ถึงการจัดหมวดหมู่ของหินตะกอนแล้วกันนะครับ เคลียร์ออกไปก่อนนะครับ ใส่สูตรเข้าไป เท่ากับ เราก็ไปเลือกที่เป็นหินตะกอนนะครับ หลังจากนั้นกด Apply นะครับ ก็จะได้ชั้นหินตะกอนจำแนกออกเป็นอีกหมวดหมู่หนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาทำหินทรายกันบ้างนะครับ เคลียร์ออกทั้งหมดนะครับ หินอื่นๆนะครับผม ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ งั้นก็ปิดตารางออกไปนะครับ ต่อไปเราจะใช้ ที่ conversion to นะครับผม แล้วก็มาที่ to raster นะครับผม มาที่ polygon to raster นะครับผม ในช่องที่ 1 เราจะเลือกเป็นชน GEO ครับ ช่องที่ 2 เราจะเลือกเป็น class underscore 1 นะครับ เราจะตั้งชื่อว่า geo_re นะครับ หลังจากนั้นกด save นะครับผม หลังจากนั้นมาแก้ไขตัวเลขตัวนี้เป็น 40 นะครับ หลังจากนั้นกดโอเคครับ เอาเครื่องประมวลผล แล้วเราก็จะได้ข้อมูลนี้ออกมานะครับ หลังจากนั้นเลือกข้อมูลชนทานออกมานะครับ ไปที่คำสั่ง มาที่คำสั่ง distance นะครับ แล้วก็มาที่ตัวนี้ครับ จะปรากฏหน้าต่างนี้ออกมานะครับ ในช่องที่ 1 เราจะเลือกไปที่ เราจะเลือกเป็นชนทานนะครับ Output เราจะเซฟไว้ว่า DIS ละกันนะครับ หลังจากนั้นกดเซฟนะครับ หลังจากนั้นนะครับ มาแก้ไขตัวเลขตรงนี้เป็น 40 นะครับ ไปที่ Environment นะครับ มาที่ Processing Extent นะครับ แล้วก็แก้ไขเป็นชนโปรนะครับ จากนั้น Raster Analysis นะครับ เราก็จะใช้เป็นชนโปรเหมือนกันครับ หลังจากนั้นกดโอเค แล้วก็โอเคครับ รอเครื่องประมวลผลแป๊บหนึ่งนะครับ ประมวลผลแล้วก็จะเป็นรูปร่างอย่างนี้นะครับ มาที่คำสั่ง reclassify นะครับผม reclassify ก็จะปรากฏหน้าต่างอย่างนี้ออกมานะครับ ในช่องแรกเราจะเลือกข้อมูล DIS นะครับ แล้วก็กดไปที่ Classify ครับ ปรับเป็น 4 ก่อนนะครับ แล้วก็ปรับตรงนี้เป็น Manual นะครับ จากนั้นมาแก้ไขตัวเลขตัวนี้นะครับ แก้ไขตรงนี้ตามค่าที่กำหนดนะครับ คือ 1,000 2,000 แล้วก็ 3,000 นะครับ หลังจากนั้นกดโอเคครับ แล้วก็แก้ไขคะแนนตัวนี้ตามค่าที่กำหนดนะครับ คือ 0 0 ถึง 1,000 นี่เท่ากับ 0 นะครับ 1,000 ถึง 2,000 เท่ากับ 1 ครับ แล้วก็ 2,000 ถึง 3,000 นี่เท่ากับ 2 ครับ ส่วน 3,000 ขึ้นไปจะเท่ากับ 3 นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เซฟที่ Output Raster เป็นไฟล์ที่ชื่อ dis_re นะครับ หลังจากนั้นกด Save ครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ รอเครื่องประมวลผลนะครับ เราก็จะได้ข้อมูลถนนที่ทำการ reclassify มาเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ เราต้องไปดึงเอาข้อมูลชนวิลเลจออกมานะครับ จากนั้นไปที่เครื่องมือ จากนั้นมาที่ Spatial Analytics นะครับ แล้วก็มาที่ Distance นะครับ แล้วก็เลือกตัวนี้นะครับ ในช่องแรกนะครับผม เราจะเลือกไปที่ชนวิวนะครับ ในชนวิลเลจนั่นเองนะครับ เราจะเซฟเป็นไฟล์ที่ชื่อว่า เราจะใช้ชื่อว่า view นะครับผม จากนั้นกด save ครับ แล้วก็เปลี่ยน output cell size นะครับ เป็น 40 นะครับผม จากนั้นนะครับ เรามาที่ environment นะครับ แล้วก็มาที่ processing extent นะครับ เราก็เลือกไปที่ชนโปรนะครับ หลังจากนั้นก็ไปแก้ไขที่ Raster Analysis นะครับ ใช้ชนโปรเช่นกันนะครับ จากนั้นกดโอเคนะครับ แล้วก็กดโอเคอีกที รอการประมวลผลนะครับ ก็จะได้ข้อมูลของชนวิลเลจออกมาแบบนี้นะครับ จะทำการจัดกลุ่มระยะห่างระหว่างหมู่บ้านนะครับ ให้ไปที่คำสั่ง Classify นะครับ ไปที่ Reclass นะครับ มาที่ Reclassify นะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้ขึ้นมานะครับ ในช่องแรกเราจะเลือกเป็น ก็จะใช้ชื่อตรงนี้ ใช้ View นะครับ ตรงนี้ จากนั้นมาที่ Classify นะครับผม ปรับตรงนี้เป็น 4 นะครับผม ปรับตรงนี้เป็น Manual ครับ จากนั้นใส่ค่าตามที่กำหนดนะครับผม คือ 1,000 แล้วก็ 2,000 แล้วก็ 3,000 นะครับ จากนั้นกดโอเคครับ ค่าคะแนนตรงนี้ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คือ 0 1 2 แล้วก็ 3 นะครับ จากนั้นกดโอเคนะครับ รอประมวลผลแป๊บหนึ่งนะครับ หลังจากประมวลผลเสร็จเราก็จะได้ข้อมูล Reclass Village ขึ้นมานะครับผม จากนั้นนะครับมาที่คำสั่ง Spatial Analysis Tool นะครับ มาที่ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ Raster Calculator นะครับ ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างนี้ เราจะใช้สูตรในการคำนวณคือสูตรนี้นะครับผม จากนั้นก็กดโอเคนะครับ ผลแล้วก็จะหน้าตาออกมาเป็นอย่างนี้นะครับผม ครูผมก็ขอนำจบการเสนอเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ